เดี๋ยวผมมานะ
มึงไม่อยากรู้เหรอทำไมกูถึงติดคุกอ่ะ
ยาวไหมอ่ะ
สั้นๆวันแต่งงานมันสองคนน่ะกูพกปืนไปด้วยเมาย้อมใจไปก่อนเลย
อ่ะว่ามา
พอขับรถถึงหน้างานเท่านั้นเอง
เปี้ยงเดียวจอดเลยเหรอ
กูขับรถกลับ
เอ้าทำไมพี่ไม่ยิงมันนะ
กูรักมันกูรักแม่งทั้งคู่เลย
โอ้
หลังจากนั้น กูขับรถกลับด้วยความเมาเหมือนฟ้ากลั่นแกล้งอ่ะขับรถชนตำรวจ
หูพี่ขอซ้ำกำซัดแท้ๆ
ยังไม่เท่านั้นกูออกไปมอบตัวยื่นปืนให้ตำรวจอีกคนหนึ่งปืนแม่งเสือกลั่น กูโดนข้อหาเจตนาฆ่า
นายมาจากอนาคตก็ต้องมีของเจ๋งๆเยอะเลยใช่ปะ เออ ถ้าจะพูดแบบนั้นมันก็ใช่ เออ งั้นฉันขอมังกรตัวหนึ่งจะได้ไหมวะ ไม่ได้ ขอที่มันเป็นไปได้หน่อยสิ มังกรตัวเล็กๆก็ได้วะ ก็ไม่ได้ แบบในหนังอะ ไม่ แบบเดินบนดินก็ได้ ไม่ แบบ ไม่ ยังไอ้ก็ขออะไรที่มันพอเป็นไปได้หน่อย ขอให้ลุงตู่ลาออกอะ เมื่อกี้มึงอยากได้มังกรพันธุ์ไหนนะ ว่ามา
เจ้าเป็นคนกำเริบไม่รู้จักกาลเทศะวาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความจิตใจ
พอเดี๋ยวกูจัดให้ไอ้มนุษย์สามานเชี่ยวชาญแต่เรื่องชั่วแกงคั่วหอยขมนิยมแต่เรื่องผิดจิตวิปลาสธาตุเงินตาสดายอดหักไม้หลักปักขี้เลนจิ้งเลนหางไม้ตะไคร่ในท่อน้ำยำตับเป็ดพูดเท็จหน้าด้านๆคอหานส้วมซึมอึมครึมตลอดชาติหาดจอมเทียนเสี้ยนตะบันมาปากปากกะโหโถส้วมสาธารณะกระบะขี้แมวเรือแจว20ฝีพายควายเขาหักปักโคนเลนตะเถนตกใต้ถุนเนรคุณแผ่นดินเกิดไอ้ระเบิดแสวงเครื่องคกกระเดือกตำข้าวมะพร้าวห้าวยัดปากสากกระเบือยัดก้นคอยแต่เลียเตี้ยหมาตื่นปืนกระบอกโคตรไอ้กบฏต่อพระราชบัลลังก์เฮ้อกล้าคิดไม่ออกจริงๆเรื่องคำด่าเนี่ย
คิดเหมือนฉันไหม
เรื่องอะไร
ชุดของไอ้สองตัวนั่นน่ะ ถ้าเราได้ใส่
มันจะต้องสวยกว่าแน่นอน ดีแล้วแกชะนี